ซื้อขอหยาบนะ
อ่า
ไอ้รออะไรกันอยู่ จริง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  มึงซื้อเถอะถ้ามึงไม่ซื้อกูซื้อ คันนี้สวย
สวยมาก
คันนี้สวย
สวยมาก
คือท่านต้องตัดภาพความเป็นผมพูดอย่างนี้ท่านต้องตัดภาพจำของท่านว่า TOYOTA Altis เป็นรถแท็กซี่
ๆครับ อ่า
ท่านต้องยอมรับมันก่อน ข้อแรกนะครับ
อืมอืม ครับ
ใครที่ใช้ Altis เนี่ยแล้วตัดปัญหาคือทำใจได้เนี่ย
อืม
เงินเหลือทุกคน
เพราะ
อะไรถูก
หนึ่งอะไรถูกเพราะแท็กซี่มีเยอะพอแท็กซี่มีเยอะปุ๊บการ
ถูกต้อง
demand supply มันใกล้เคียงกันราคามันจะถูกปรับของมันเองใช่ครับ
ถูกต้อง ท่านชนท่านซ่อมอู่ไหนได้หมดทั่วประเทศท่านไม่ต้องกลัวว่าไปไหนแล้วรถท่านจะต้องรออะไรคือท่านชนวันนี้พรุ่งนี้ท่านเสร็จได้เลยอ่ะ
อ่า ทั่วประเทศ ใช่ต่อให้ไม่ชนก็ตามอย่างเช่นคอมแอร์เสียเนี่ยตรงนั้นมันมีของเลยอะ
ร้านข้างถนนกล้าท้าทุกร้านเลย
ถูกต้อง
เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยครับ
นี่คือ TOYOTA Altis
นี่คือ TOYOTA Altis ครับอันนี้เป็นปีสองศูนย์หนึ่งห้าครับ
ปี สองศูนย์หนึ่งห้าเครื่องยนต์
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะมีพันหกพันแปดสองพันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่เหมือน อันนี้จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ครับ
สูงสุดแล้ว
ใช่ครับ เออมันจะมีตัวที่เป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน ด้วยอย่างเช่นคันนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย อันนี้เป็น gen เก่าพอเป็น gen นี้จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็จะมีตัวนึงที่เป็นตัว สองพัน ถ้าจำไม่ผิดนะผมต้องย้ำว่าจำไม่ผิดแต่ตัวเนี้ยผมผมผมมีความรู้เรื่อง Altis ค่อนข้างน้อยแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปสุด อี เอส Sport จะเป็นชุดแต่งนี้แม็กนี้นะครับภายในแบบนี้ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งนะครับใครที่ซื้อ TOYOTA คุณต้องทำใจอย่างหนึ่งรถดีทุกอย่าง
อ่า อืม
แต่สีที่ TOYOTA พ่นมาเนี่ยเป็นสีที่พ่นยาก
ยังไงพี่ มันเป็นสีเหลือบเหรอ
ใช่มันใส่มุกเข้าไป
มัน อ่ะฮะ
ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าผมมั่นใจว่าโตโยต้ามอบสิ่งดีๆให้กับคุณเสมอแม้กระทั่งเรื่องสี
อืม ครับ อ่าฮะ
สีบรอนซ์โง่ๆ
อ่าฮะ
อย่างรถผมเนี่ยรีโวเนี่ย
ครับ
ให้ไปพ่นเนี่ยเขาไม่พ่นกันนะ
อ่าเพราะ
ยังไงก็เพี้ยน
เพราะสีมันไม่ได้
สีมันทำยากแล้วนี่นี่อีกสีหนึ่งสีขาวขาวที่
ทำยาก ใช่ครับ
ขาวที่มีมุกอ่ะ
ครับ
ดูจากชิ้นหน้ากลางประตูหลังสีเดียวกันหมด
ใช่ครับรถคันนี้สวยมาก
สิ่งที่เหลื่อมคือกันชนท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ากันชนเป็นพลาสติก
พลาสติกครับ
กับเหล็กมันจะเหลื่อมกันนิดนึงครับ
เนื่องจากว่าการดูดของสีไม่เท่ากันครับใช่ครับเหล็กก็จะทำการดูดสีแบบหนึ่งพลาสติกก็ทำการดูดสีแบบหนึ่งแต่ใช้สีเหมือนกัน
เออ อ่ามันจะเหลื่อมนิดนึง
นิดเดียวครับ
อันนี้ท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเฮ้ยดูดูดูโดนเสน่ห์แล้วโอเคเลยอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้มีเสนาว่าเสน่ห์เสน่ห์มา
เส้นคมกริบเลยอ่ะ
สวย ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้สับวัยรุ่นเรียกว่าแห้ง
แห้ง
อ่า
คันนี้หลับตาซื้อพี่
อ่าโอ้เส้นเส้นแม่งคมกริบเลยเป็น
หลับตาซื้อได้เลยครับ
อี เอส Sport ใช่ไหม
ใช่ครับ
พันแปด เอส ตัวท็อปสุดพันแปด
ท็อปสุดแล้วครับพี่ตัวนี้ท็อปสุดแล้วครับ
โหเราคิดดูแม่งประหยัดน้ำมันขนาดไหน
สุดยอด
เงินเหลือ
ใช่ครับตัวนี้ออกห้างร้านนะ
ข้างนอก ข้างนอกไม่มีอะไรติเลย
ครับ
อันนี้ไม่ได้ตีต่างว่าเฮ้ยโอมรู้จักไหมข้างนอกคันนี้ไม่มีอะไรให้ติเลย
อ่ะเดี๋ยวผมติตัวเองเรื่องหนึ่งมันจะมีสะเก็ดหินแบบนี้กล้องมาดูใกล้ๆครับอันนี้เป็นสะเก็ดหินตามการใช้งานแต่เดี๋ยวจะเก็บให้เพราะรถคันนี้มันเพิ่งมา
อ๋อ แต่ถ้าท่านจะไม่เก็บก็บอก
ไม่ไม่ได้สบายมากครับสบายมากครับเพราะเนี่ยสีเดิมโรงงานครับอันนี้สีเดิมโรงงานนะเอาตัวอะไรมาวัดก็ได้ครับคันนี้
เออ โอ้
เนี่ยพี่
ซีนเดิมหมดเลยวะ
ผมคุยแบบนี้นะนี่มาจากเจ้าของท่านนี้เลยยังไม่ทำอะไรเลยครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าของดูแลดีมากมากมากอยู่แล้วครับ
แต่ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเดิมๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่มีความรู้นะ
ว่า เดิมๆครับพี่เดิมเลยครับใช่ครับ
เออ ผมก็ไม่มีความรู้ว่าซิลิโคนมันทากันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่คือเดิมๆครับพี่พี่ดูน็อตดิ
โอ้สวยเว้ย
คันนี้โอเคครับ
โอ้คันนี้ดีเว้ยสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยเว้ย
คันนี้โอเคเลยครับ ใช่ครับเดี๋ยวพี่ดูเลขไมล์ครับ
ไม่มีโดนไม่ ไม่เคยทำสีดีกว่ามั้ง เออ
<laughs> ใช่ครับ
คือรถเดิมๆท่านผู้ชมไม่ต้องดูอะไรกันมาก
หลับตาซื้อคันนี้ผมการันตีครับผมเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยคันนี้ จริง
เป็นผมผมไม่ซ่อม
เพราะมันเดิมเพราะมันไม่น่าเกลียดนะเอาจริงใช่
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเป็นผมผมไม่ซ่อม ดูให้หมด โอ้มันหลอกหรือเปล่า
อ่ะดู <laughs> คันนี้หลับตาซื้อผมย้ำเลยคันนี้หลับตาซื้อได้เลยครับ
มีรอยถอดมีรอยอะไรไหม
เอาดูสิ เออให้ดู
ยอมบ่ แม่งเขาขับหรือเปล่ากูว่าเขาไม่ขับ
<laughs>
ยางยังไม่เคยใช้เลยอะไรอ่ะ
อ่าใช่ครับ
โอ้โหซิลิโคนขาวจั๊วเลยอ่ะแม้กระทั่งทำน้ำหกข้างหลังยังไม่เคยอ่ะ
ไม่มีครับคันนี้เบาะหลังไม่เคยมีใครนั่งพี่เปิดดูได้เบาะหลังไม่เคยมีใครนั่ง
ไอ้หยอ เขาใช้คนเดียวเหรอ
ครับ <laughs> เบาะหลังไม่เคยมีใครนั่งเลย
โอ้โห ไม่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 เงาเลยอ่ะ
เบาะหลังไม่เคยมีใครนั่งเลยครับใช่ครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์ต่อไปผมพาให้พี่ดูอ่าผมให้พี่เปิดเลยคันนี้ผมการันตีชีวิตผมเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคันนี้สวยคันนี้สวยสวยคันนี้สวยจริงใครหาเอาติดนะคันนี้แม่งทีเด็ดเลยว่ะ
<laughs> ครับ
หนึ่งในตองอูเลยว่ะ หกหมื่นเก้า
ใช่
รถปีเลยนะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเจ็ดปี
สิบห้า
ต้องสองแสนกว่านะ
ครับ
ขี้หมูขี้หมาต้องมีแสน
ถูกนี่กุญแจสองดอกครบนะ
ไอ้ยา ไม่น่ามียัน
เอออาจจะติดติดติดเรื่องยันแต่ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เบื้องต้นนะครับ
ไม่น่ามียัน ไม่น่ามียันไม่น่ามียันดีทุกอย่างแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนได้ค่าหลังคาเปลี่ยนได้
ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาครับ
เราอย่างที่เราบอก อะไรถูก
ถูกมากถูกมากถูกมากครับใช่ครับ
อะไรถูกอะไรถูก โอ้
การันตีครับคันนี้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
กูดับสตาร์ทใหม่อีกทีให้ดูด้วย
ตั้งชื่อคลิปไปเลยว่าหลับตาซื้อ <laughs> จริงๆคันนี้หลับตาซื้อได้เลยครับ
โอ้ ยังห่ออยู่เลยอ่ะไม่เคยสไลด์มาดูอะไรเลยอ่ะ
ใช่พี่ ใหม่มากครับคันนี้ใหม่มากๆครับ
กล้องหากล้องมาใส่ให้ลูกค้าหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าดึงออกไปครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นข้อมูลลับของเขา
คุณก็ต้องใส่กลับเข้าไปด้วย
ผมมีให้อยู่แล้วตอนขายไงมีให้อยู่แล้วใช่ครับ
เออ คุณไม่ไม่ปล่อย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ผมน้ำมันเต็มถังหนึ่งถังกล้องหน้ารถหนึ่งตัวครับมีให้อยู่แล้ว
แป้นเกียร์ยังไม่ลอกติ๊กเกอร์เลยอ่ะ
อ่ะดูสิอ้าวนี่ตากล้องเขาไปดู
พี่ชา
ยอมนะคันนี้ผมยอม
กันตีนอ่ะ
อ่ากันที่แบบเท้าเราไปโดนอ่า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 
กันตีนโดนอ่ะ ซึ่งซึ่งต้องลอกออก
ใช่รถใหม่ๆต้องลอกทุกคันครับ
เพราะเขากลัวเป็นรอยตรงเนี้ย
อ่าใช่เวลาเราก้าวเท้าออกเราพี่พี่พี่ลองก้าวเท้าออกหน่อย
ตอนลองรถอ่า เนี่ยมันก็จะโดนเงี้ย
อ่าใช่
อ่ามันไม่โดนเท้านี้หรอกมันจะโดนเท้านี้
ส่วนใหญ่ผมถ้าผมขึ้นลงรถจะไม่ค่อยโดนเพราะว่ารถผมเป็นโรลส์รอยเปิดจากข้างหน้าไปข้างหลังครับ
ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ ติเลย
อะไรพี่
ฟิล์มหน้าเปลี่ยน
พี่อยากให้เปลี่ยนอะไรบ้างอะ
นี่มึงดูฟิล์มดิฟิล์มมึงพังแล้วไม่เปลี่ยนไม่ได้
เอาดิ เอามาสิไม่ใช่ปัญหาเปลี่ยนให้ทั้งคันเลยอย่าเปลี่ยนข้างหน้าดิเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งคันไปเลย
ฟิล์ม ฟิล์มหน้าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนทั้งคันเปลี่ยนให้ทั้งคัน
ไม่เอาเปลี่ยนแต่ข้างหน้าเพราะฟิล์มเขายี่ห้อดี
ก็จะเปลี่ยน ฟิล์มยี่ห้ออะไร
ลามิน่า
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทั้งคันไง
ถ้าเปลี่ยนต้องเป็นบาวฟุ้ง
เปลี่ยนอะไรนะ
บาวฟุ้ง
จัดให้สิ
เออ
เนี่ย
ถ้าเงี้ยคุยรู้เรื่อง
เนี่ยแล้วสองแบรนด์เขาจะทะเลาะกันเพราะพี่นั่นแหละ
ไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรนี่
อ่าเดี๋ยวจัดให้เบาฟุ้งเลยครับทั้งคันไปอ่าเดี๋ยวจัดให้เบาฟุ้งทั้งคันเฉพาะลูกค้า
เออ เออ
เอ็กซ์ โอ นะพี่โก้ผมย้ำนะไม่ใช่แบบเดินมาจะให้แถมอย่างนี้มันก็ไม่ใช่สิทธิพิเศษสิถูกไหมอ่า เฉพาะลูกค้า เอ็กซ์ โอ ครับขับรถบ้านพี่เดิมๆเหมือนขับรถใหม่อ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยโอม กูซื้อดีกว่าวะ
จริงอันนี้ผมการันตีเลย
คือคือถ้าไม่คิดภาพว่าเป็นแท็กซี่นะเว้ย
อ่า
มึงขับไปยันมึงไอ้เหี้ยจน ล้อแม่งถลอกปอกเปิกมันยังไปได้อะ
ไปได้พี่คันนี้ครับใช่ครับแท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านโลนะพี่ ใช่แท็กซี่คันวิ่งกันเป็นล้านโลนะพี่
แท็กซี่เดือนหนึ่งเขาวิ่งกระแสแล้วนะครับเชษ
ใช่ฉะนั้นแล้วอะครับมันพิสูจน์มาแล้วว่ารถมันแข็งแรงแค่ไหนครับเขาถึงเอาทำแท็กซี่นี่คือข้อดีของมัน
ดูดิ
อืม
ดูดิ
โหแรงว่ะ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่เลยอะ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายติดง่ายติดง่าย
สตาร์ทติดง่ายอยู่เลยอะ เฮ้ย ผมรู้แล้วทำไม พี่พี่แท็กซี่แม่งขับได้ทั้งวัน
เพราะว่า
แม่งนั่งดีว่ะ
สบายใช่ไหม
เออคือถ้าเป็นตัวโนโบกริงอะที่ผมเคยไปลองอะโช้คมันจะแข็งกว่านี้
อ่ะฮะ อือฮึ
อ่าโช้คมันจะแข็งกว่านี้
พี่ไปลองที่ไหนมา
ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล
International
เออ
Nürburgring
เออ
ผมก็ไปมาพี่ไปวันไหน
ในวันที่มึงไม่ได้ไปแหละ ในวันที่มึงไม่ได้ไปแหละ เฮ้ยโอเคอ่ะ
Nürburgring เป็นตัวโฉมปัจจุบันอ่าใช่
ไม่ไม่เราไม่พูดถึงปัจจุบันเราพูดถึงตอนนี้เลยเนี่ย ตอนนี้แม่งคันนี้แม่งแบบ
โอเคไหม
เฮ้ย ผมไม่เคยขับ Altis จริงๆนี่ขับครั้งแรก
จริงปะ ฮะ
คือขับแต่คือขับก็ไม่ได้แบบ comfortable แบบนี้ไง
อ่าอ่าอ่า
คือเราไปขับในช้างกับตัวนูบุกริงใช่ป่ะเราก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเข้าไลน์
ครับ อ่า
การทำ speed ถูกป่ะแต่ไม่ได้แบบนั่งแล้วเป็น
ครับ
comfortable แบบเนี้ย ดีอ่ะ
ยังนิ่มใช่ป่ะ
ดูดิ
Altis เป็นรถ segment ที่ใหญ่ครับ ใช่ครับ เป็นรถซีดานที่ใหญ่ของอีกชนิดหนึ่งของ TOYOTA เลยครับ
คือเอาหนักคู่แข่งของมันก็คือ Honda Civic ถูกไหม
อืมอ่า
แต่ position positioning อ่ะ
Honda Civic ใช่ครับ
มันไม่เหมือนกันคือคือ
ครับ
TOYOTA เน้นเน้นไปทาง passenger car
อืม
ส่วนส่วน Honda ก็ passenger แหละนะ แต่แบบออกแนวสปอร์ตอ่า Honda จะเป็นสปอร์ต
ครับ
Honda จะต้องแบบกระชับ ทำดำทำมึน
อ่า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 
บักบอกออกกึ่งกึ่ง bucket seat นิดนิดมีปีกขึ้นมานึกออกใช่ไหม Honda ปุ่มจะเยอะ
ครับ อืม
คอนโซลจะไม่เน้นว่าแบบต้องแฟลช
ครับ
คอนโซลจะต้องเป็น โอ้โห เป็น tower ลงมาเลย
อ่า
slope ลงมาเพื่อความอลังการถูกปะแต่นี่คือกูไม่เน้น
ครับ
กูเน้น
อ่า
comfortable คือแฟลตเรียบ
ครับ
simply ง่ายๆ เฮ้ยดี
ภาษาอังกฤษทำไมเขาเยอะจังวะหลังๆเชื่อไหมว่าไอ้ผมงงแต่
เออสุดนอก
comfortable ของเขาแล้ว มา simply อีกอะ งงอะ
มี paddle shift ด้วยอ่ะ
มี paddle shift ก็มาว่ะพี่เอา
โอ้โหเฮ้ย
เออ
ซื้อเหอะ
อ่าฮะ
มึงขายเท่าไหร่วะ
อ่ะคันนี้เหรอพี่
เออ
สี่หกเก้าพอพี่อะ
สี่แสน
พี่แจ๊ค
หกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นเก้าพัน
ใช่ออก ออกห้างร้านนะ
ออกห้างร้านเหรอ
ครับ
เออนั่งสบายจริง
นี่กูขับออกกองได้ทุกวันเลยนะ แล้วกูบอกเลยนะ
เออ
ชนไปเรื่อยๆ ขับขับว่างๆท้อเมียเฉียวแพง
กันชนยังถูกอ่ะ
เออ
กันชนยังถูกอ่ะ
นึกออกแค่เชษ
เออเออเข้าใจ
แอร์อยากเย็นกว่านี้ได้เลย
ไม่ไงล่ะ โอ้ย
เติม เติมเข้ากำแพงเรียบร้อย
โอ้โห
เพราะว่าเขาอยากรู้กันชนถูกแค่ไหนอะ
เฮ้ยแม่งดีว่ะ แม่งดีว่ะ แม่งดี ผ่อนได้กี่ปีครับ
ผ่อนอันนี้เจ็ดปีครับสูงสุดเลยครับใช่ครับ
ผ่อนได้เจ็ดปี ดาวดาวกี่บาทครับ
ฟรีดาวน์อยู่แล้วครับ รถผมทุกคันครับ
ฟรีดาว
ใช้เงินออกรถนิดนึง
ผมว่าดาวแสนสวย
อ่า
ผ่อนแล้วดาวแสนหนึ่งผ่อนตกเดือนเท่าไหร่
ถ้าดาวน์แสนหนึ่งผ่อนต่อเดือนมันเจ็ดแปดพันนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ดูดิ เฮ้ย คันนี้เครื่องแม่งดีจริง
นะฮะ
ไม่มีเสียงอะไรเลย เพียงแต่โอเค ท่านต้องตัดนะ อย่างที่ผมบอกว่า เฮ้ยมันขับอะไร Altis แท็กซี่เหรอวะ คุณต้องเปลี่ยนคำพูดเว้ย เวลาใครทักคุณแบบนี้
อ่าฮะ
แท็กซี่แล้วไงเหรอ
เออ
กูเหลือเงินกินอาหารญี่ปุ่นทุกเดือนเลยวะ
นี่
ถูกป่ะพี่เชษฐ์
ได้
ใช่
กูเหลือเงินทุกวันทุกทุกเดือนเลยวะ
ได้
ไปจังหวัดไหนกูก็ไปได้ทุกที่วะ
อืม อืม
แล้วแล้วไงวะ ศูนย์กูก็มีทั่วประเทศ มีทุกหลักกิโลเมตรด้วยซ้ำ
อืม
TOYOTA เออ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
แค่อะไรอ่ะ นั่งสบาย ผมกล้าพูดเลยนั่งสบาย
ฮะ
เคอาจจะไม่แรงเท่าคู่แข่ง เพราะคู่แข่งเขาเป็นเทอร์โบ
อืม
แต่จะแรงจะช้าถึงที่หมายเหมือนกัน
ใช่
ถูกป่ะ แล้วพันแปดก็ไม่ได้เนี่ยผมเร่งเปลี่ยนเลน มันน่าเกลียดที่ไหนอ่ะ เนี่ย
เออ ดีนะ
เออเบรกดีไม่มีสั่น
นี่นี่ดี
แต่เสียอย่างหนึ่ง
ฮะ อะไรฮะ
รถมีรถมีรถมีตกซ้ายนะพี่โอม
ตกซ้ายหมายความว่าเวลาเบรกหรือว่าปล่อยมือ
รถมีตก ผมไม่แน่ใจว่าลมยางคุณเท่ากันไหม คุณเช็คหรือยัง
อ่าได้เลยครับ
นะครับ หรือหรือไงคุณไปเช็คศูนย์ให้ลูกค้าหน่อย
จัดไป ครับ
สิ่งที่จะติคันนี้ก็คือมีฟิล์มหน้านะครับ
ครับผม
ฟิล์มหน้าเท่านั้นที่จะติคุณที่เหลือไม่มีอะไรติคุณเลย
ครับ คันนี้ผมจะเปลี่ยนให้ทั้งคันนะครับ เป็นของเบาฟุ้งให้ทั้งคัน
อ่าสี
เฉพาะลูกค้า เอ็กซ์ โอ
สีฝากระโปรงเนี่ยผมว่ามันเป็นตำหนิเสน่ห์
ครับ อ่าฮะ
คุณชอบก็เก็บ
เก็บ
แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเก็บออกมาเนี่ยมันอาจจะมี
เพี้ยนนิดนึงใช่
เพี้ยนนิดนึงเพราะมันเป็นขาวมุกนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่า เพราะฉะนั้นโอ้โห
ไงพี่
คันนี้แม่ง love ว่ะไม่อยากลงเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยจริงกูชอบกูตื่นเต้นอะไรกับรถแบบนี้เดี๋ยวนี้หรือกูแก่วะ
ใช่มึงแก่
<laughs>
เหรอ
เออมันสบายไงเออเห็นมันพูดอะไร
คือถ้าท่านเอางี้ อันนี้อวยเต็มที่นะ
อืม
ถ้าท่านคิดบอกว่าเฮ้ยในราคาสี่แสนหกหมื่น
หกหมื่นเก้าพัน
ไปซื้อคัมรี่ขับดีกว่า
อืม
ยอมถอยปีเก่ากว่านี้
อืม
ขับแคมรี่ดูดีกว่า
อืม
แสดงว่าคุณน่ะยังไม่เคยขับเว้ย คุณถอยคัมรี่ปีเก่าลงไปมันต้องแลกกับการอะไรแลกกับรถที่อายุเยอะ
อืม หนึ่ง
เสื่อมสภาพเยอะ
แน่นอน
ผ่านหลักกิโลเมตรมาเยอะ
ครับ
ในราคาที่คุณจ่ายแพงกว่าแคมรี่คนที่คุณต้องการอ่ะแล้วคุณได้ขับรถใหม่
ครับ
แล้วมันกว้างคุณผมมั่นใจเลยแคมรี่ในราคาสี่แสนกว่าต้องเป็นตัวไหน
อืม ตัวเก่าครับตัวปีสักสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณนั้นครับ
ตัว ภายในก็กว้างเท่านี้แหละ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงเลย
เออ ภายในก็กว้างเครื่องอืดกว่าด้วยเพราะนี่คือเทคโนโลยีใหม่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่คือเทคโนโลยีใหม่นะครับ
ใช่ครับ
เป็นผมนะคัมรี่กับนี่ผมเลือกนี่
อืม
ซื้อ
อ่าฮะ
ขอหยาบนะ
อ่า
ไอสัตว์รอเหี้ยอะไรกันอยู่
อ่า
จริงๆกูพูดจริง
ไปฮะต้องซื้อ ครับ
สี่หกเก้าไม่ต้องดาวผ่อนสูงสุดได้เจ็ดปี
สี่หกเก้า ไม่ต้องดาว เจ็ดปี
มึงดาวสักห้าหมื่นมึงผ่อนเดือนละหมื่น
อ่า ครับ
สบายสบาย
เผลอๆไม่ถึงนะ
เออ
ไม่ถึงฮะ
ประกันเนี่ยมึงทำไปเลยชั้นหนึ่ง
อ่า
แม่งถูกด้วยซ้ำชั้นหนึ่งอ่ะแล้วประกันแล้วว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะหมื่นหมื่นต้นต้น
ประมาณประมาณประมาณกลางๆประมาณไม่เกินนี้ครับ
เออหมื่นอ่ะผมให้เต็มที่ไม่เกินหมื่นห้า
อ่าใช่
ประกันนะมึงชนทั้งคืน มึงชนวันนี้พรุ่งนี้มึงเสร็จมึงชนวันนี้มันลืนเสร็จ
<laughs> เออ
จริงๆ จริงๆมึงซื้อเถอะถ้ามึงไม่ซื้อกูซื้อ
ตอนทั้งคืน